สวัสดีครับ สวัสดีนานาครับมื้อนี้ก็ เป็นประจำครับมาพบมาพอกับพวกเข้าทีมงานโขงเข้ม ฟิชชิ่งครับ มื้อนี้พามาหาปลาคอขางทางคือเก่าครับ สิได้ปลาเผาเที่ยงบ่ พามากินข้าวปลา มื้อนี้มาหาคนครับ ผลงานสิเป็นจังไดฝากนานาที่เขามารับชมเป็นเทื่อแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ ไปครับไปลุยกันครับ หลุดครับเฮ้ย
โคตรอ่อนเลยครับ
<laughs>
โอ้เอ้า อิหยังวะ
บินมาแล้วครับ <laughs> ปลาบินครับ ปลาบินครับ เอา อะไรครับแต่เลย แต้มแรกมากแล้วครับนะน่ะ เต็มปากเต็มคำเลยปลาปิ่งเห่าปิ่งเที่ยง ได้ปิ่งแน่นอนครับ วันนี้ยังเหรอ อุ้ยขาด ขาดไปแล้ว
น้องพอลูกน้องพอลูกน้องพอลูก
กัดเลยครับ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โดน หลุดพอดี มาแล้วครับ แต้มที่สอง จนที่เที่ยงเหรอ อู้หาปลาอย่างแห้งครับ อากาศเมื่อเช้านี้หนาวหนาว ตกมา ช่วงสามสี่โมงอู้ห่อนแห้งครับ ครับใส่ปลา ใส่สวยๆครับ พอได้ปิ้งครับ หลุนกันยุ่งยากครับ เจ้า อีตะโดน เข้ามาที่หลังดังกลัวอีกเหรอ ใส่ปลาเฮ้ยยะ ตัวเบิ่มเลย
มาเลยครับแต้มแรกครับ
ปลาปิ้ง
ยอดเลย
เจ้า
บอกแล้วว่าอยากเฮ็ด
นี่ มาอีกแล้วครับ โอ้ก็จะได้
มา
ก็จะได้แต่ละแต้ม
แต้มที่สองครับ หยอดเด้อ
ว่าอยากเห็นหน้าวะ
บอกแล้วเขาว่าอยากเฮ็ดนี่
นี่ แจ๋ว อย่าไปพี่น้อง
เออกัดกู ไอ้มาตัวนั้นต้องซื้อ
ว้า นานัททำแล้วครับ
แต้มที่หนึ่ง
เกือบเบิดมือ
ปลาปลา สวยงามอยู่
เออยันมาครับเออ
เต็มปาก
ไป
โอ้
หมุนมาติ้วติ้วแล้วครับเออ
ตกลงขาบเลย โอ้โห
กี่บอกว่าพัน
เยอะครับเยอะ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 
เออยันมาครับ
แจ๋ว
ใส่เยอะสู้เยอะนะ
นะครับ อย่าพี่บุญฟิชชิ่งฮะ สีแดงฮะ
เต็มปากไปเลย
เต็มคอเลยครับผม
กินนี้ทุกสีนะฮะไม่อยากพากเลยโอ้ยอดมากเลย
โอ้
แจ๋ว
แจ๋ว
ไอ้ปลาปิ้งแล้วพี่น้อง
พักเที่ยงครับพักเที่ยงซื้อตำบักหุ่งครับ โอ้บรรยากาศแบบดีร้านตำบักหุ่ง ฮะ บรรยากาศแบบดีเลย ชุบ เป็นเหตุเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แจ๋วเลย สวนผสมอีก <laughs> เห็นก็หิวนี่เว้ยอู้ มันจะไปกินเขาเลย
เอางัดงัดไปมา
ใส่ได้ไหม
นั่งตำบักหุ่งครับตำบักหุ่ง
อืม
พักเที่ยงครับ ปอบลงแล้วครับอู้
ยกขออะไร
<laughs> ลากินลูกชิ้นนั่นนะ
มาอยู่กินได้เลยฮะ
เอาเบิ่ง
เมนูปลาเผาเหมือนเดิมครับปลาเผาคือเก่าครับ
เบิ่งหางใหญ่กว่าอยู่
ปลาหลอบเสาให้ได้จักแต้มวะ
ว่าเราฟาดหน่อย
เบิ่งก็ดีล่ะ
สองสี่หกเจ็ด <laughs> เจ็ดแต้ม
มึงเล็กโต
สองตัว
มึงเกิดเล็กโต
สอง
มึงอะไรเล็กโต
สอง
กูสองกับแปดตั้งเจ็ดมาแต่
กบนี่ตัวหนึ่ง
โอ้ยก็ปลาจ้า
แป๊บกบ เอาตัวเดียวเอาตัวเดียว
เมนูปลาเผาเรา เชฟหนึ่ง
เฮ็ดเป็นกระทะด้วย
ให้เบิ่งเบิ่งเองก็ได้ตัว ไปเบิ่งเด้อไปเบิ่ง
<laughs>
อย่าบอกยาก ทำกันมันหมาเนื้อบันเนี่ยตัวนี้ข้าวโลสิบโล
กูบ่ได้ก็ได้น้ำเนี่ย
มาครับนาน่ากินเขาครับ
กูอะไรก็ให้ได้
นี่กินเขาเอาปลาแดกพร้อมๆตำฮุง
หมูเขากลางที่ตำหุงนั่น
ฮุงนี่นางวางเต็มกล่อง
ตำหุงเขากลางนี่
หุงกินตำ
กินเขาครับกินเขา
ผู้ใดพุ่งอีกตามเลยเด้อเก็บกล่องเลย
ซอยกันซอยกัน
แตะ สวบใส่กันข้าวเดี๋ยวก็บ่ตอก ได้พุงกินตำเนี่ย
หอยใช่ปะอยู่เพื่อน
จะดึงเรื่องเหรอ
เรื่องไรสัตว์วะ เขาเขาแบบงามเอา
แม่งบักซบ
ขอสื่อเนาะ
อุ้ย
เขาไงต้องจะเหนียว
โอ้ย
เอาเอา
สีนอนละ
ยังนะ
อ่ะกินข้าวกินข้าว
มันกินนอนมัน
กินข้าวคำนั้นน่ะ
หอบหอบเรียนมา
หอบเรียน
หอบใจบอกใครตะกอนคุณหน่วยนั่น
หอบ หอบ หอบเป็นหนึ่งก็ไม่กินถึง
แซ่บอยู่บ่ตำบักหุ่ง
เขากินนอนเลยเจ้าบาทมาเลย
หกสิบ
กูว่ายุคน้ำทิพย์ก็สิทุ่งไง
พวกเขากินน้ำเนี้ย
เอาอัน อิ่ม นอนเว้น
กินข้าวแล้วลุยต่อครับลุยต่อ พูดนอนจิ้มแขวอยู่พุ่นสำบายดี อิ่มอยู่ติ่มซ้ำ
บ่
โอ้โห
มึงว่าเอาไปกินเบิดอ่ะ
<laughs> ไปครับลุยลุยลุยครับ
กระกระโต๊ะเล็กผิดใช่ปะ
เอาเบ็ดเบ็ดเบ็ดประมาณ
ว่ามันก็เบิดตัวปลานี่ถามหาอย่าง ก็เบิดตัวเนาะ
ลุยต่อครับลุยต่อ
อยู่เมืองไหนก่อนเขาฟังหัวเดืองเหมือนเขา
เสาครับนะหน้าเมื่อนี้ ให้มันจะแซวสาวขึ้นมา
หน้าวะมันถ้าเสี่ยวสาวอ่ะหัวเดืองผู้ชายกิน
ปลากับบ่ได้เลย
มาหา
ทีมงาน
ไปสิลงวัดเขา
ไปครับเดินทางกลับครับคำละ
โอเคนะ เสาแล้ว
ไม่ไรเนาะ
กลับบ้านครับกลับบ้าน
จะส่วนกูมาจักเถื่อทางนี้
เดินทางครับเดินทางเจ้า
เออ
คือเก่า
กินข้าวปลา มีปลาอยู่
ยังไงติดที่ไหนตัว
เต็มทังเลย
ไอ้ตีเป็นตุ๊ดแตก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ
พอมัน้แกล้งมันแกล้งไม่ได้
ย
โอ
ไอ้นี่โต๊ะโต๊ะรอเลย
้ โอ้คนเก่งหนาทอ
มื้อนี้ก็สิ้นสุดการเดินทางแล้วครับนานาทริปนี้ไปกินข้าวปลาสมใจอยากอยู่ดอกครับ
ได้กินแน่นอน
กินได้เขา
ได้กินแต่ข้าว
ปลาไม่ได้กับบ้าน
<laughs> ปลากลับมาปนมาได้เลย
เด็กร้อยเด็กร้อยมันโต๊ะ
<laughs> เอาครับทริปหน้าสิไปทางใดก็ ฝากนานาเขาที่เขามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกผมทีมงานโขงเข้ม ฟิชชิ่งนำนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บเอามีมีมีผลงานนี่เลยเอา
ไม่ได้ป่านางงุดงิดแต่ได้นำมาบ่ครับ
กระบอกเตียวเลยล่ะ ไปบ่เตียวเลยล่ะ
กัด อยู่ได้อ้าย กัดคือกันกับเบิดส่งประโดหมดเลย
สายเตียวอยู่ไสนี่
โอ้
พี่
โอ้สายเตียว
ไม่เกี่ยวนะจ๊ะ
คำว่าเซเดโม
หลอดอยู่มัน
เกี่ยวไม่เป็นนะครับวันนี้
ผัดเผ็ดหมูป่าแม่
สิไปเขื่อนดอก
ที่ไปเขื่อนดอก